สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ และวันนี้เป็นวันสิ้นปี วันนี้ผมจะมามอบความสุขสุดท้ายของปีให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ สุขสันต์วันปีใหม่นะครับ สาม สอง หนึ่ง Happy New Year
ไอ้ได้
ล้ม
ได้
เหี้ยได้แค่สี่นัด
เอ้า เฮ้ยอย่าเล่นนอกรอบอย่าเล่นนอกรอบ
ทำไมหรอทำไมหรอ
อืมอืม
ระวังไอ้คันหลังมันจะสกปรก
ฮ่าฮ่าเฮ้ยพูดมากกว่าคันม่วงอะพูดมากกว่า เฮ้ย
ว่า
เฮ้ยเฮียมึงโดนอะ
อย่าเปิดไฟอย่าเปิดไฟ
ปะเต้ไป ไป เฮ้ยโอ้โหอะไรเนี่ย โอ้พังกันเยอะ เอามันต้องจำเหรอไอ้เหี้ยกูเกือบลง
ไอ้พี่ไปเริ่มไอ้พี่ไปเริ่ม
อุ้ย แค่มีพูด้วยมีพูด้วยเชี่ยไฟดับด้วยท่าน
ใครอะ
ทำอะไรปะเต้ทำอะไรปะเต้ทำอะไรอ่ะปะเต้ ปะเต้เอออยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะเอ้ากูตีตายอ่ะ
สวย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 
สวยสวยสวย
ไม่ต้องรู้ไม่ต้องรู้ตามมาก็พอ
อุ้ยระเบิด Happy New Year เฮ้ยไอสัตว์วางลงไอ้เหี้ยมึงไม่ไม่ไม่ใช่วางอย่างนั้นไอ้เหี้ย
โอ้ยใครยิง
นี่ไงเจอหนึ่งศพ
โอ้ยดู TikTok ดีกว่าวะ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
นี่ TikTok เหรอ มึงเล่น TikTok เหรอ
ฝั่งนู้นไม่รู้
แล้ววิ่งขึ้นมาให้กูเห็นพอดี
อะไรมึงจะรอทำไม
เออ
โอ้โหแล้วก็ก้มพอดี
ไอ้ขาดห้าบาทขาดห้าบาท
โอ้โหมึงอนาถชิบหาย อืมเอ้าไอ้เหี้ย เน็ตหลุดกูเน็ตหลุด
เอาเสียงกูหลงเลยสัตว์
อุ้ยเฮีย
โอ้ อยู่ไหนวะเนี่ย
เอาทำไมคันม่วงทำอะไรอยู่อ่ะ
เฮ้ย
คันม่วงทำอะไร
เอาเอาไป
ไอ้บันเดาไปหนึ่งที เดี๋ยวจอยกลับไปเดี๋ยวจอยกลับไป